เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆทุกคน เพื่อนพี่น้อง เบิ่งพืชผักสวนครัวเขาเจ้าเพิ่นปลูกผัก มีผักกาดผักซี่มีแตงพี่น้องเอ้ยสวยงามแต่ เอ้ยบรรยากาศ เออบ้านทุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย สวยงามเนาะจ้ะเป็นตาอยู่ อือเป็นตาร่มเย็นเนาะเพิ่น มีต้นกล้วย มีผลไม้ต้นไม้อะไรหลายๆอย่างพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ อืมพืชผักผสม เออ กล้วยเพิ่น พี่น้องเอ้ยสวยงามคัก เอ้ย พี่น้อง บรรยากาศ ตอนเย็นๆเพิ่นหันไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ย หันไปทางพุ่นก็จะเป็นถนนใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ ถนนใหญ่พุ่น อืมทางนี้ก็จะเป็นถนนซอย เข้าบ้าน นี่พี่น้อง สวยงามเจริญพี่น้องจ๋าเป็นตาอยู่ อืมเพิ่น สวยงามมากบรรยากาศตอนเย็นๆพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อาทิตย์กำลังจะรับฟ้าพี่น้องเอ้ยเพราะเพิ่นเฮ็ดนานผักไว้พี่น้อง เบิ่งมันเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดนานผักไว้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ป๊าดคือเป็นตา งามแท้เพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นนั่น อิหยังก็เฮ็ดนานผักไว้เฮ็ดเป็นครูไว้พี่น้อง สมัยก่อนข้อยอยู่บ้านข้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งปีนี้ล่ะข้อยสิเฮ็ดบัดนี้ข้อยรู้แล้วหม้องทำมาหากินข้อยเฮ้อ ข้อยสิมาปลูกผักพี่น้องข้อยรู้แล้วหม้องปลูกผัก จองไว้แล้วพี่น้องจ๋าเพิ่นปลูกผักเนาะ ผักเขาเจ้าเพิ่นงามงาม ผักพี่ผักน้องกันนั่นล่ะพี่น้อง อืม ขอเพิ่นก็บ่ได้แล้วก็มีแต่ที่ขายให้กันนั่นล่ะเฮ้อ ซุมื้อนี้ขอกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะอืมผักงามๆไปขอเพิ่นบ่ได้เด้อแต่เป็นสมัยก่อนเนี่ยขอได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สมัยก่อนนี่ขอได้ขอเอาขอบ่ได้ก็ลักเอาซั่นแล้วล่ะ เอาพี่น้องเนาะ โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ยผักเพิ่นยามมื้อเช้าคือสิงามคักบรรยากาศ อืม สมัยก่อนคิดเห็นสมัยก่อนเด้พ่อแม่พาข้อยปลูกจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เขียวชอุ่มตื่นเช้ามาก็ต้องไปรดน้ำ อืมหาปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้คอกปุ๋ยคอกไปใส่พี่น้อง เอาปุ๋ยคอกไปใส่งามเด้ ผักนะผักกาดผักซี่ นี่นี่เพิ่นเขาเจ้าเพิ่นปลูกยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเพิ่นตั้งคูเพิ่นเฮ็ดเอ่อ เป็นคูเป็นคูเพิ่นจะปลูกอีกอะนะพี่น้องจ๋า อ่ะ อ่ะพี่น้องไทยเบิ่งซ้ำนี่ล่ะจ้ะทุกคนค่ะบรรยากาศสวยงามคัก เบ้ยรถล่างเพิ่นก็หลายหลายฟังคุณพี่น้องอ่ะซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปจนจบขอบคุณนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า อันนี้มีฮอดเอ่อ ฟักกระเดาพี่น้อง ห้างมดแดงก็มีพี่น้องไอ้จังได๋สิเอาได้ล่ะเหรอ เอาหมายไว้ก่อนเด้อจ้าหมาตายหมายตาไว้ก่อน ที่เอากระตามาแย่ไข่มดแดงกันพี่น้องไปจ้ากลับบ้านเราดีกว่าค่ำแล้วยายวีวีโมอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ยกลับบ้านได้แล้ว